สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน <laughs> วันนี้ก่อนกลับบ้านอาจารย์เซนก็ไม่ลืมที่จะแวะมาจุ่มนะครับ รอบนี้เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์จากร้านมินิโซนะครับ The Mall บางกะปิ Life Store ราคาจุ่มต่อ1กล่องก็ 299 บาทนะครับ รอบนี้อาจารย์เซนเอามาแค่กล่องเดียว เดือนนี้แทบจะไม่เหลือเงินกินข้าวแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาจะขึ้นเงินเดือนให้กับครูทั้งประเทศนะครับ ถึงเวลานั้นอาจจะมีปัญญาซื้อมากกว่า1กล่องเนอะ สำหรับรอบนี้นะ เป็นตัวไหนก็ได้เลยนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าน่ารักทุกตัว เพราะว่าผมดูคุณภาพจากตัวที่เขาโชว์ที่ร้านแล้วนะครับ ก็ไม่เกี่ยงเลยนะครับ โดยปกติแล้วผมจะชอบเจ้าหญิงที่เป็นรุ่นแรกๆนะครับสโนไวท์ซินเดอเรลล่าเจ้าหญิงนิทรานะครับ แต่รอบนี้ดูแล้วตัวไหนก็ได้เลยนะครับ เรามาแกะกันว่าวันนี้จะได้ตัวไหนนะครับ ลุ้นลุ้นลุ้นอ้าวผมสีเหลืองออกมาแบบนี้ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่านี่คือซินเดอเรลล่า เพื่อนๆว่าน่ารักไหมครับ สำหรับคุณวอลต์ดิสนีย์นะครับ เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าพล็อตเรื่องที่เขาชอบที่สุดในบรรดาภาพยนตร์ดิสนีย์ก็คือเรื่องซินเดอเรลล่านี่แหละนะครับ เพราะมีการเปลี่ยนจากคนยากคนจนนะครับ คนที่ไม่มีอะไรกลายเป็นเจ้าหญิงกลายเป็น คนมีเงินในชั่วข้ามคืนนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับชีวิตของเขา เพื่อนๆว่าน่ารักไหมครับ ถ้าน่ารักก็ไปจัดกันนะครับ ผมว่าไม่แน่ก่อนสิ้นเดือนนี้ผมอาจจะต้องไปเอาอีกตัวเผื่อได้ตัวอื่นๆนะครับสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขกันทุกคนครับ สวัสดีครับ